พวกเขาเรียกเธอว่า เอริส เทพีแห่งความขัดแย้งความบาดหมางและสงครามที่ไม่มีใครอยากพูดถึง แต่เธอคือชนวนแรกที่ทำให้เกิด มหาสงครามแห่งทรอย เรื่องเริ่มต้นเมื่อเทพทุกองค์บนโอลิมปัสได้รับเชิญไปงานวิวาห์ของเทพเพเลอุสกับนางพรายเททีส แต่มีเพียงคนเดียวที่ไม่ได้รับเชิญ เอริส เทพีแห่งความบาดหมางถูกเมินถูกลืมถูกปฏิเสธ เธอจึงปรากฏตัวพร้อมโยนแอปเปิลทองคำเข้ากลางงานเลี้ยง บนแอปเปิลเขียนไว้เพียงคำว่าสำหรับผู้ที่งดงามที่สุด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของหายนะ เทพีสามองค์เฮรา อาธีนาและอโฟรไดต่างอ้างสิทธิ์ในแอปเปิลแห่งความงาม ไม่มีใครยอมใคร จนในที่สุดพวกเธอเลือกให้ ปารีส เจ้าชายแห่งทรอยเป็นผู้ตัดสิน ทั้งสามเทพีเสนอของล่อใจ เฮราเสนออำนาจอาธีนาเสนอปัญญา แต่โฟรไดเสนอหญิงงามที่สุดในโลกให้แก่ปารีส เขาเลือกอโฟรไดและของขวัญที่เขาได้รับคือเฮเลน หญิงงามของกรีซ ซึ่งมีสามีอยู่แล้ว กษัตริย์เมเนลาอุสแห่งสปาร์ตา และนั่นคือจุดชนวน ของสงครามทรอย ทั้งหมดนี้เริ่มจากแอปเปิลเพียงผลเดียว ของเทพีที่ไม่มีใครเชิญ ของผู้ถูกลืม ของเอริส อย่าประเมินความเงียบของเทพีที่ถูกลืม เพราะเธออาจเป็นคนที่ทำให้โลกทั้งใบ ต้องลุกเป็นไฟ